ครูนินทำอะไรอ่ะเหมือนจิโก้เลย
ผมกำลังระลึกถึงความหลังในสมัยที่ผมเรียนอยู่ม.ปลายอยู่ครับนะสมัยนั้นผมเองสามสิบปี <laughs> เกือบสามสิบปีมาแล้วไอ้สมัยนั้นนะผมจะมีการ์ตูนที่ชอบมากอยู่สองเรื่องนะหนึ่งจอมเกบูนะสองเรียกข้าว่าอีกานะ
ไม่เคยได้ยินค่ะ
ไม่เคยได้ยินโอ้ย <laughs> คุณกัน ไอ้นี่มันเป็นการ์ตูนของวัยรุ่นของลูกผู้ชายนะนะลูกผู้ชายทุกคนจะต้องอ่านในสมัยนั้นนะและท่านั่งของแก๊งอ่ะมันต้องนั่งกันอย่างนี้เท่านั้นนะ เนี่ยต้องสูบบุหรี่ด้วยนะ อันนี้สูบปากกานะสูบบุหรี่ไม่เป็นนะนี่ท่านั่งท่านี้เลยนี่คือเป็นเป็นแบบประมาณว่าสัญลักษณ์นะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นจิโกนะไอ้ผมเนี่ยก็ดูหน่อมแนมนะแต่ก็นั่งเงี้ยแต่นั่งท่าท่าก็ไม่ให้หรอกหน้าตาก็เด๋อเด๋อดาดานะก็ไม่มีใครกลัวเนาะแต่พอเด็กช่างกลมาวิ่งตัวใครตัวมันนะวิ่งแทบไม่คิดชีวิตนะอ่ะคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงการนั่งยองๆอ่ะการนั่งยองๆการนั่งยองๆอ่ะถ้าถามกันจริงๆเนี่ยมันเป็นอิริยาบถธรรมชาติของชีวิต นะเราก็จะมาเห็นคนที่อยู่บ้านนอกไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่หรือว่าคนป่านะนะก็จะมีอิริยาบถนั่งยองๆบ่อยๆและก็นั่งทุกวันนะอย่างน้อยก็คือการนั่งยองๆได้มันทำให้ระบบขับถ่ายค่อนข้างดีเยี่ยมมันมีงานวิจัยมานะว่าเฮ้ยการนั่งยองๆขับถ่ายกับนั่งบนชักโครกนะการนั่งยองๆขับถ่ายนะแรงดันมันเยอะกว่านะแรงดันจะเยอะกว่านะมันจะเอาอื้อของเราเนี่ยออกไปได้สุดกว่าอืมและทำให้ปัญหาท้องผูกอะไรมันไม่ค่อยมีนะมันเป็นธรรมชาติของนั่งถ่ายของมนุษย์แต่ว่าพอมานั่งชักโครกปุ๊บคนก็จะท้องผูกเยอะขึ้นตอนหลังอ่ะก็เลยมีคนหัวใสนะเอาที่รองขามาต่อที่ชักโครกอีกทีนึงนะเพื่อให้อิริยาบถมันดู คล้ายๆกับนั่งยองๆอืม และถามว่าทำไม คนสมัยนี้ถึงนั่งยองๆไม่ได้กันในหลายๆคนนะบางคนนะตัวผอมๆเนี่ยนั่งก็ล้มแผะล้มแผะบางคนอ่ะเขาคิดว่าตัวเองอ้วนเลยนั่งยองๆไม่ได้แต่ผมก็เห็นคนอ้วนนั่งได้เยอะแยะนะแต่บางคนอ่ะผอมขาเล็กๆรีบๆกลับนั่งไม่ได้ก็เพราะว่าชีวิต นะของเขา นั่งอยู่แต่บนเก้าอี้นะนั่งทำงานนะทางนั่งทำงานจะแบบจะโมนั่งบนเก้าอี้ชีวิตเนี่ยไม่เคยมาลงพื้นไม่เคยมานั่งอะไรเลยนะ ฉะนั้นน่ะไอตัวไอปัจจัยของการนั่งยองๆไม่ได้หลักที่สำคัญที่สุดก็คือนี่ตัวบริเวณนี้ นี่นี่เนี่ยไอ้ตั้งแต่หนังเท้า นะไปจนถึงตรงนี้ มันจะยึดนะมันจะยึดมันก็เลยนั่งไม่ได้ปัจจัยอันที่สองก็คือตรงเนี้ยตึงๆแต่อันนี้ลองอันนี้ปัจจัยลองลองมากๆเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยแรกนะข้อเท้ามันไม่มีความยืดหยุ่นไงเพราะว่าเรานั่งแต่บนเก้าอี้เราลองสังเกตดูสิเรานั่งบนเก้าอี้เห็นไหมข้อเท้ามันได้บริหารไหมมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยฉะนั้นไอ้หนังตรงนี้มันก็ยึดมันก็ยึดเป็นธรรมดานะอืมแต่ถ้าเราได้นั่งพื้นอะไรบ่อยๆนะไอ้ตรงนี้มันจะได้รับการงอบ่อยๆฉะนั้นน่ะมันก็นั่งยองไม่ได้เราเราสังเกตดูน่ะเวลาเรานั่งยองๆเนาะดูของผมเลยง่ายๆของผมเนี่ยคือ อะไรนะเส้นโคตรยืดแล้วดูสิเห็นไหม เป็นมุมแหลมเลย งอได้เยอะมากเห็นไหมงอได้เยอะการงอได้เยอะมากฉะนั้นน่ะตัวผมก็จะอยู่ในอิริยาบถของการนั่งยองๆได้ อย่างสบายอ่าบอกเลยว่าอย่างสบาย แต่ถ้าใครที่นั่งยองๆไม่ได้ส่วนใหญ่อะ ไอ้ตรงนี้มันจะงอไม่ได้พอนั่งปุ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะพานขี่มันก็จะล้มลง เออมันก็จะล้มลงตลอดเลยนะฉะนั้นน่ะไอ้วิธีที่เราจะมานั่งยองๆให้ได้เราก็จะเป็นต้องยืดตรงนี้อืมยืดตรงนี้ นะเพื่อที่เราจะได้นั่งยองจริงๆอ่ะเราผมบอกเลยว่าคนที่นั่งยองๆไม่ได้มันก็คล้ายๆกับอารมณ์เหมือนกับ พิการโดยไม่ได้ตั้งใจมันอารมณ์ประมาณนั้นจริงๆนะเพราะเป็นอิริยาบถธรรมชาติของมนุษย์แต่มันก็จะมีคนเฮ้ยนั่งยองๆแล้วปวดเข่า ก็แหงสิก็มันนั่งยองๆไม่ได้แล้วพยายามนั่งมันก็ขืนตัวเองอ่ะบางคนมันพยายามไปนั่งนานๆน่ะมันก็เจ็บแต่ถึงผมน่ะโอเคผมนั่งยองได้แต่ถ้านั่งนานๆเป็นสิบยี่สิบนาทีมันก็ปวดเข่าเหมือนกันนั่นแหละเออมันก็ปวดอยู่ดีนะอืม โอเคมาคราวนี้มาถึงเริ่มเรื่องกันว่าเออคนที่นั่งยองๆไม่ได้มันคือไอ้ตรงนี้มันไม่ยืดหยุ่นเนาะและบางคนอ่ะ พออย่างนี้ไม่ได้ปุ๊บก็ต้องมาเปลี่ยนมานั่งกลางขาไงเนี่ยเปลี่ยนมานั่งทำไมกลางขาแล้วมันนั่งได้ล่ะเห็นไหมข้อเท้า ดูดูตอนผมกลางขาเห็นไหมข้อเท้าผมทำงานไหมเห็นไหมข้อเท้าของผมเนี่ยอยู่ปกติ อืมอยู่ปกติฉะนั้นนั่งได้นะแต่พอเวลาขาชิดปุ๊บเห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้ อืมแต่คราวนี้เราจะมาทำยังไงให้รู้สึกว่าตรงนี้มันยืด ท่าโคตรง่ายนะท่าโคตรง่ายอ่ามันจะมีอยู่วิธีหนึ่งนะอ่าอันนี้ผมสอนถ้าขยันทำทุกวันวันละหลายๆรอบผมกล้าการันตีว่าไม่เกินหนึ่งเดือน จากนั่งยองไม่ได้นั่งยองได้แน่นอนผมสอนพวกฝรั่งตัวแข็งๆมาแล้วแบบนั่งเป็นคนเยอรมันน่ะผู้หญิงอ่ะนั่งแล้วก็นั่งแล้วก็หงายท้องหงายท้องคราวนี้แกทำทั้งวันเลยนะไม่ถึงเดือนด้วยนั่งได้อ่าวิธีทำก็คือทำอย่างนี้อืม เราก็ตอนแรกเราก็นั่งอย่างนี้ก่อนอ่านั่งอย่างนี้อืม นะเอามือเท้าไว้อ่ะเราเอาไปว่าผมจะไปทำให้คนนั่งไม่ได้กันแล้วกันเนาะและคราวนี้เขย่ง นะเขย่งอึส นะเขย่งและไอ้ตรงนี้มันก็จะลอยขึ้นมาใช่ไหมล่ะ อ่ามันลอยเนาะ อ่าคราวนี้ผมก็จะก้าวขาข้างนึงมาด้านหน้า ก้าวมาด้านหน้าอืม ไอ้ตรงนี้ก็ยังเขย่งต่อไป แต่ว่ามันจะเริ่มมีแรงกดอะไรบางอย่างมาแล้วมันจะเริ่มมีแรงกดอะไรมาบางอย่างแล้วแล้วก็ค่อยๆยืดตัว นะยืดตัวแล้วก็ใช้ท้อง นะค่อยๆกดลงมาเห็นไหมนี่นี่น้ำหนักตัวมันเริ่มกดลงมา อืมพอกดลงมาปุ๊บไอ้ตรงนี้จะได้รับน้ำหนักเพิ่มอีกทีนึงและคราวนี้ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายกดส้นเท้า นี่นะกดส้นเท้ากดส้นเท้านี่ไม่ต้องให้มันมาถึงพื้นนะ แค่ใกล้พื้นก็ตึงจะตายแล้ว เดี๋ยวเราก็อยู่ไป อืม เนี่ยทำบ่อยๆเนี่ยตอนนี้เห็นไหมดูดูข้อเท้าสิเห็นไหมของผมนี่มันงอเยอะจัดแหละตอนเนี้ย มันจะงอเยอะจัด แต่ว่าใครทำเริ่มแรกมันไม่ได้งอขนาดผมหรอกนะมันจะประมาณอารมณ์เนี้ยเรารู้สึกโอ้ยแค่นี้ก็ตึงจะแย่อยู่แล้วมันนะพอทำไปเถอะสัปดาห์หนึ่งอะรู้เรื่องแล้วมันจะลงไปเยอะ เนี่ยก็ก้มลงมา พอเมื่อยคือถามว่าผมถามผมว่าค้างนานแค่ไหนค้างจะรู้สึกว่ามันเมื่อยแค่นั้นแหละพอเมื่อยก็เลิกแล้วแล้วเราก็มาทำอีกข้างนึง นะไม่ต้องไปจับเวลาอะไรมันมากนักหรอกอืมทำอีกข้างนึงนะเราก็หน้าอย่างนี้ก้าวขาเห็นไหม อืมแล้วเราก็กดลงมา อืมถ้าดูด้านหลังนะเห็นไหมส้นเท้าของผมไม่ได้อยู่ที่พื้นนะ เห็นไหมมันก็จะลอยอยู่แหละแล้วก็ใช้ตัวโถมลงเนี่ยถ้าเป็นด้านข้างก็เป็นตรงนี้ถ้าเป็นด้านหน้าอ่ะหมุนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม เนี่ยก็กดลงมาสบายๆไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปขย่มมันมากเนาะ ให้มันรู้สึกโอเคมันก็ตึงดีนะอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วเราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นว่างๆก็มาทำใหม่เนาะอืมมีลูกศิษย์ของผมคนนึงอ่ะนั่งดูทีวีไปก็ทำไป นะ ไม่ถึงเดือนน่ะนั่งได้แล้วนั่งทีวีก็ทำอย่างนี้ไปแม่ก็บอกเอ็งเป็นบ้าเหรอ อ่ะแต่บังเอิญลูกศิษย์ผมไม่แคร์สื่อครับจะว่าบ้าก็ว่าไปแม่นะ นี่ก็ทำไปแล้วเราก็จะนั่งยองได้ของเราเองเฉยๆแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีข้อคำเตือนอยู่นิดนึงเนาะถ้าใครมีปัญหาเข่าแล้วงอและเจ็บเข่าอยู่ฮะเราก็อย่าเพิ่งไปทำมันนะไปบำบัดเข่าก่อน นะไปบำบัดเข่าก่อนแล้วเราค่อยโอเคมาทำอะไรแบบนี้ทีหลังเนาะครับอืม อ่ะสำหรับวันนี้นะก็ ผมก็ต้องไปก่อนแล้วล่ะครับนะถ้าชอบก็กด subscribe ติดตามมาให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับใครอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรก็ นะเม้นมาด้านล่างคลิปของผมได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับอ่ะสวัสดีครับผม